สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิภา ดุลแสง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนท่าบ่อ ผู้เข้าแข่งขันการอ่านบทร้อยแก้ว พระธาตุบังพวน พระธาตุบังพวน ตามปรากฏในตำนานอุรังคธาตุ กล่าวว่า พระยาสุวรรณพิงคาร เจ้าเมืองหนองหาน สกลนคร พระคำแดง เจ้าเมืองหนองหานน้อย อุดรธานี และพระยาจุลนีพรหมทัต เจ้าเมืองจุลนี วงเล็บเปิด ลาวเหนือแคว้นสิบสองจุไทย วงเล็บปิด พระยาอินทปัตถนคร เจ้าเมืองอินทปัตถนคร วงเล็บเปิด เขมร วงเล็บปิด และพระยานันทเสน เจ้าเมืองศรีโคตบูรณ์หลวง กษัตริย์ทั้งห้าพระองค์ ได้ทรงอุปถัมภ์พระมหากัสสปะเถระ พร้อมด้วยพระอรหันต์อีกห้าร้อย ก่อสร้างพระธาตุพนมจนเสร็จแล้ว และได้บรรลุอรหันต์ในเวลาต่อมา กษัตริย์ทั้งห้าจึงออกเดินทางไปอินเดีย เพื่ออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจำนวน สี่สิบห้า องค์ มาประดิษฐานไว้ในสถานที่สี่แห่ง ได้แก่ พระธาตุบังพวนหรือภูเขาหลวง เจดีย์พระธาตุกลางน้ำโขง ณ เมืองล่าหนองคาย พระธาตุโพนจิกเวียงงัว บ้านปะโค จังหวัดหนองคาย เจดีย์พระธาตุหอผ้าหอแพ เมืองเวียงจันทน์ โบราณวัตถุภายในวัดพระธาตุบังพวน ได้แก่ พระพุทธรูปใหญ่หนึ่งองค์ พระปางนาคปรกหนึ่งองค์ ศิลาจารึกหนึ่งหลัก พระปรางสามองค์ เจดีย์เล็กเจ็ดองค์ เจดีย์พระธาตุบังพวน เป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยม สร้างด้วยศิลาแลงอิฐดินเผา นอกจากมีองค์พระธาตุแล้ว ยังกลุ่มโบราณสถานที่เรียกว่า สัตตมหาสถาน ที่สร้างขึ้นตามคติพุทธศาสนา หมายถึงการจำลองสถานที่เกี่ยวกับพระพุทธองค์ หลังจากตรัสรู้แล้ว จำนวนเจ็ดแห่ง คือ โพธิบัลลังก์ อนิมิตเจดีย์ รัตนจงกรมเจดีย์ รัตนครเจดีย์ อชปานิโครธเจดีย์ มุจลินทเจดีย์ และราชายตนะเจดีย์ ซึ่งนับเป็นที่เดียวในโลกที่ยังหลงเหลือโบราณสถาน อันเป็นสัตตนมหาสถานจากอดีตครบทั้งเจ็ดสิ่ง ขอบคุณค่ะ